ใครเผลอโดนหมัดเขาเข้าไปคือปึ๊กเดี๋ยวคุณร่วงทันที อัสซาดุลลา จับตาดูคนนี้ดีๆ คนนี้ไปถึงเข็มขัดแน่นอน แล้ววันศุกร์ เขากำลังจะปะทะกับโมฮัมเหม็ดดาวฟิก ซึ่งไม่ต้องไปเดาผลว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ มันออกได้หน้าเดียว ต่อให้คนคนนั้นไม่ใช่โมฮัมเหม็ดดาวฟิก ต่อให้เป็นใครก็ตามที่เป็นซูเปอร์สตาร์ ใครก็ตามที่ดังๆ เอามาชน ผมคิดว่ายังไงก็เสร็จอัสซาดูลาทั้งหมด เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมอาจจะใช้คำนี้ ซึ่งปกติคำนี้ผมใช้กับเคียมรัน ผมจะใช้กับอัสซาดูลาด้วยอีกคนหนึ่งก็คือ เขาจะไม่แพ้ใคร และเขาจะกลายเป็นเจ้าของเข็มขัดคนต่อไป ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเพิ่มน้ำหนักไหม เขาจะลงน้ำหนักไหม เขาจะเอารุ่นไหน หรือว่าเขาเล็งเข็มขัดของใครเอาไว้ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ไม่ว่าเขาจะเล็งของใคร ผมบอกเลย มีสะเทือน ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นพระจันทร์ฉาย หรือต่อให้คนคนนั้นจะเป็นเลื่อนจากพระจันทร์ฉายเป็นรุ่นของรถถังใช่ไหม ผมว่ามีโอกาสที่เขาจะแย่งเข็มขัดได้